สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยของเจ๊ฟองเบียร์ครับงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เบิ่งลายมือแล้วคล้ายๆเจ๊ฟองเบียร์นะครับ แต่ว่าบ่รู้ว่าเป็นของแท้บ่แต่เอาไปก่อนแล้วกันเนาะนะครับ บางเทีย ของของบ่แท้ เข่าของแท้บ่เข่าก็มีเนาะพี่น้องเนาะอ่ะมาเบิ่งครับกับรัฐบาลไทยของเจ๊ฟองเบียร์งวดนี้หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ๊ฟองเบียร์ให้เด่นที่ศูนย์ครับสองตัวมีศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้าครับเม็ดเดียวศูนย์ สอง เก้า สอง ศูนย์นะครับและสามตัวศูนย์ ห้า เก้าและเก้า ศูนย์ แปดนะครับเนาะอันนี้คือแนวทางรัฐบาลไทยของเจ๊ฟองเบียร์ครับเป็นเพียงแค่แนวทางเด้อขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อีสานแอ๊บแบ๊วในเด้อครับเด้อแล้วก็บักมี่น้อยมีช่องอีกช่องหนึ่งคือบักมี่น้อย Channel เท่านั้นสิพาไปหาอยู่หากินหาเที่ยวนะครับกดติดตามได้ครับขันมักแนวทางนั้นนะอ่ะขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ